นิทานเรื่องเด็กชายจอมซนกับห้องสมุดเก่า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเด็กชายวัยเก้าขวบไม่ชอบอ่านหนังสือ เขาชอบวิ่งเล่นและคิดว่าหนังสือน่าเบื่อ วันหนึ่งเขาถูกคุณครูลงโทษให้ไปช่วยทำความสะอาดในห้องสมุดของโรงเรียน ขณะเก็บกวาดมุมห้องสมุด ปันปันได้พบกับหนังสือเก่าเล่มหนึ่งชื่อ ต้นไทรผู้รู้ทุกเรื่อง เขาเปิดอ่านด้วยความงง แต่ทันใดนั้น แสงวาบจากหนังสือพาเขาไปยังโลกของความรู้ใต้ต้นไทรผู้รู้ทุกเรื่อง ในโลกนั้นเขาได้พบกับตัวละครมากมาย เช่น เจ้านกฮูกนักประดิษฐ์ที่สอนเรื่องวิทยาศาสตร์ หนูจิ๋วเจ้าภูมิปัญญาที่ชวนเขาเล่นเกมคำศัพท์ และเจ้าหิ่งห้อยนักอ่านที่พาเขาเดินดูห้องสมุดแห่งดวงดาว ปันปันเริ่มหลงรักการอ่าน ยิ่งอ่าน ยิ่งเล่น ยิ่งเรียนรู้ ปันปันเริ่มยิ้มและหัวเราะ เขารู้ว่าการอ่านไม่ได้น่าเบื่อเลย กลับเป็นเหมือนการเดินทางที่ไม่มีวันจบ เมื่อปันปันกลับสู่ห้องสมุด เขาเริ่มหยิบหนังสือเล่มอื่นๆ มาอ่านด้วยตัวเอง และชวนเพื่อนๆ มาอ่านหนังสือด้วยกันใต้ต้นไทรหน้าห้องสมุดโรงเรียน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าหนังสือคือประตูสู่อีกโลกหนึ่งที่เต็มไปด้วยความรู้และจินตนาการ จัดทำโดยนาย charatwit surasai บรรณารักษ์ ห้องสมุดประชาชน เฉลิมราชกุมารี จังหวัดอำนาจเจริญ